สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าจ้า พี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เอื้อยหล้าจ้ะขอบคุณค่ะบ่ว่าหลายยายห้างมื้อนี้สิพามากินตำส้มพี่น้อง ปลาร้าน้องตูนฝากมาให้จากบุรีรัมย์จ้ะ โตน้อยๆหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อน้องสาว ผักเครื่องเคียงก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมีใบบักยมจ้ะ มีบักถั่ว ผักสลัดน้อยนึงจ้ะแล้วก็ แก้เผ็ดพี่น้องส้มตำ เผ็ดจนปากเจ่อพุ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งใส่บักพริกสุดยอดอ่ะ เก็บมาม่า บ่ว่าหลายยายห่างกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ แก้เผ็ดพี่น้อง ขอกินน้ำก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงรบกวนจักหน่อยนะพี่น้องเนาะช่วงนี้ช่วงหาเสียงพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแดงจึ่งขึ่งเลย เผ็ดจนปากเจ่อพุ่นละแม่ คำเดียวฮู้เรื่องเลยพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำน้องหลายเลย เผ็ดๆพี่น้อง คำใหญ่ๆเนาะ พี่น้อง ตำบักหุ่ง เบิ่งข่อยโลภมากอย่างบ่อิ่ม อย่างบ่อิ่มลวกทั้งเส้นหมี่ลวกทั้งเส้น มาม่า ใบบักยมพี่น้อง คนโบราณเสร็จละเขาจะเอา กินใบบักยม แกล้มตำบักหุ่งพี่น้อง มะเขือเทศน้องหล้าบ่ปาดเลยพี่น้องตำใส่ทั้งหน่วยเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ทางใดทางใดก็ดีพี่น้อง มากินน้องหล้าเด้อจ้ะ มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง เผ็ดปานนี้น้องหล้าสิกินเบิดบ่จ้ะ แซ่บๆพี่น้อง พริกเอาตายเลย เส้นแก้เผ็ดพี่น้อง แบบงม ลองลามากๆเลยพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง กลาง กระลำ เส้นมาม่าพี่น้อง ยาวจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ พี่น้องพริก พริกกับพริกแห้งได้นี่พี่น้อง บ้านติดถนนพี่น้องเอ้ย เผ็ดจนปากเจ่อคือว่าอีกแล้วพี่น้อง เผ็ดแฮง มาเด้อ แก้เผ็ด ถ้าบ่เผ็ดบ่แซ่บนะพี่น้องอะ ต้องเผ็ดๆ แซ่บพี่น้อง ว้า เผ็ด เบิดแล้วพี่น้อง เผ็ดจนน้ำตาข้อยไหลพี่น้อง <laughs> พอส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เบิดละจ้า ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ พี่น้องจ๋า พี่น้องที่น่ารักทุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สไตล์เอื้อยหล้า ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ